สวัสดีครับ มาแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่ยังไม่ขยับเลย
เหี้ย
วันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 21 นะครับ ตุลาคมปีหดๆแข่งการ์ดทุกวันเสาร์นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเป็นเป็นการ์ดที่ 2 ของวันแล้วครับ เป็นบัดดี้ไฟท์ ND เราจะแข่งเกมเดียวเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างต่อไปนี้ต้องเกมเดียวละเรามีผู้เข้าแข่งขันทางซ้ายมือของ YouTube หรือว่าทางขวามือหมุนหมุนหมุนก่อน หมุนตรงที่มือเองจับอยู่อะที่มือเองจับมือขวาหมุนดิ มันหมุนไม่ปหมุนแล้วมันจะโยกอย่างนี้ได้อะหมุน หมุน หมุน
มันไปอีกครับใช่โอเคครับ
ไอ้กูได้กูได้อะไรนะเขาเรียกกูได้ตากล้องใหม่ทุกทุกสัปดาห์เลยเว้ยช่วงนี้ เพราะว่าพนักงานพี่ไม่ว่างไปแพ็คของกันอยู่อะแต่อะไรมาเล่น
ดราก้อนเวิลด์ครับ
ดากอนเวิร์ต้องใส่ hood ด้วยนะ ปกปิดปกปิดในเอ้ยเอาให้บุดบุด
อืมมันมืดมืดมืดไปเลย
เออเออเล่นอย่างนี้นะมึงอย่าถอนนะ
โอ้ยพี่
เอ้ยทำไมเล่นดากอนเวิลด์เก่งเลยเหรอเมื่อกี้ตบใครมารอบรอง
เออเฮ้ยหายไปไหนวะ อยู่ข้างนอกอะ
ตบอะไร เวิร์อะไรมา
เนเจอร์ครับ
โอ้ยตบเดนเจอร์ครับ
สวัสดีครับ
อ่าพ่อโฮมเอาเฮ้ยมึงดูพี่ดิ มึงหันให้ทันพี่เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อโฮมเอาอะไรมาเล่น
เอาดราก้อนเวิร์มาเล่นครับ
ไอ้ดากอนอีกแล้วเพราะรอบรองเจอใครมา
เจอกับเอ่อพี่เพชรครับ
ตบอะไรมา
ตบดันเจอร์ครับ
เฮ้ยเอาเนาะเอาเงยตากล้องดูตาดูให้ตามพี่ดิ
อืม
เออ นั่นไอ้ตากล้องเนี่ยแดนเจอร์นะครับ ตกเอามามา เฮ้ย งงว่ะเดนเจอร์ตกหมดเลยว่ะ ไหนบอกว่าเดนเจอร์เก่งกว่าวะ
กำลังเอาคีโม
ใครๆก็บอกเดนเจอร์เก่งกว่า สงสัยมังกรจะ spark ติด อ่าเดี๋ยวเราเล่นเกมเดียวเลยโยนลูกเต๋ามา
มันเก่ง อ่ะเรียกสายก่อนนะ
ฟาดกระสับ
มาเลยครับรุ่นพี่
เข้ามาเลยครับรุ่นน้อง
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด็กฉัน
นี่ดูไอ้เพชรมันวางกล้องนี่
โทษครับ
กูจะหา
ไม่ใช่เด็กฉันด้วยซ้ำ
ดูมันวางกล้องนี่ มันไม่ดูเลยว่าไหนตรงไม่ตรงไอ้เพชร
ก็ทุกใบก็ชาร์จสกิล
เดี๋ยวจับมันเป็นช่างไฟเลยมึงเดี๋ยวก่อน
กดไหม
แรงมากใจมากเพชร
ทุกใบโอเคเอ้ยโยนก่อนนะ
ครับ
มาก่อนเริ่มก่อน มาก่อนเริ่มก่อนเนาะ โอ้ยยี่สิบใช่ไหม
แดนเจอร์เก่งก็จริงครับ แต่อยู่ที่คนเล่นนะ
หนึ่งชนะครับเทิร์น
แสดงว่าไอ้เพชรเมื่อกี้อ่อนมันไปพอดีเลย
โอ้ยการันตีเริ่มก่อนแล้วแบบนี้
ต้นกล้าบอกเขาที่แล้ว โดนพี่ผ้าห่มตบอาผ้าห่ม
เริ่มก่อนนะ draw
มึงตบต้นกล้านะ ใช่ครับ
ชาร์จแอนด์
นี่มึงใส่ซองอย่างเนี้ย
แล้ว
ใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้วพี่ใส่
ไม่ใส่แข่งไม่ได้นะเฟ้ย
เล่นแบบเล่นแบบเข้าผมครับจ่ายหนึ่งเกตครับทิ้งมือหนึ่งใบผมใส่ดรากูเบครับ
ต้องทิ้งมือก่อน
ทิ้งเป็น อ่ะทิ้งคนนี้เลย เอ้ยเอิดนะทิ้ง
เกมเดียวนะ ไม่เอานะ ไม่พำพูดไม่พำเกมเดียวเลิก
สามคลิก ทันแล้ว
ชาร์จจั่วครับ เมนเฟส
โอเค เฮ้ย
แบทเทิลครับ
นะครับ
สามทีครับ
ครับครับแตบแตบแตบ
มือกี่ใบครับพ่อผมตอนแรกเริ่มต้นเนี่ย
หกใบครับ
หกใบเท่ากับปกตินะ
ครับ
เท่ากับเท่ากับบัดดี้ธรรมดานะครับหกใบนะครับ
หนึ่งขีครับ
รับครับ
ผ่านเลยครับ
ได้เลยครับ
คุณพินิจนายถามมานะครับ มือกี่ใบ ต้องกล้าบอกเชียร์พี่ผ้าห่มอ้าวเมื่อกี้บอกยังโดนตบอยู่เลย
Trust and roll
เตเอาแล้วเขาไม่เชียร์มึงหรอกเต นี่คนนี้ชื่อเตนะครับคนนี้ชื่อผ้าห่ม
จากนั้นลงไปที่คอไปช่องกลางครับ
ครับผม
อ่าจ่ายหนึ่งเกตเลือดหนึ่งครับ แล้วก็ได้รับบัตรกิฟครับก็ลงบึ้มสี่พันต่ำกว่าบึ้มคนนี้ครับดังนั้นไล่บัตรกิฟครับ เลือกเทคชาร์จหนึ่งเด้งหนึ่งครับ
ครับ
อืมตรงบิ๊กแจ็คเกอร์
เนี่ย skill พี่เตนี่แน่นอนจริง
ตีแล้วนะ
ครับ
ดัง ๆ เลยเต
สองขี้แวนเอ้ยสองขี้ สองขี้แวนคืออะไร
ไอแวนป้ามึงนี่
เข้าครับ
อ่าคนนี้ตีเอ็กซ์ตรีม
เข้าเท่าไหร่ครับ
ห้าพัน
แล้วก็วันนี้จริง
จากโคเนจี
เฮ้ย หน้าเหมือนกันเว้ย
ผ่านเลยครับ
ผ่านไหมครับ
อ่านเลยโอ้ยจี้มาแต่คนนี้จี้กลับไม่โกง
อืม
มี skill เลยก็บอกนะ
ครับเกณฑ์หนึ่งหน่วยครับ
จ่ายหนึ่งจ่ายหนึ่ง gauge ได้
งั้นพี่
จ่ายหนึ่ง gauge จ่ายหนึ่งหน่วย
ไม่ต้องนอนบัดดี้
ไม่ต้องก็ได้เพราะเดี๋ยวนะมันก็ลุกอยู่ดีครับ
หยิบบัดดี้กิฟต์ครับ
โอเค
เมื่อเข้าสนามครับทำลาย monster คู่แข่งที่มี power สี่พันหรือต่ำกว่า
เฮ้ยพวกผมมีฟอยล์เลยเว้ย
ไม่นะริกแจ็คเกอร์ลูกพ่อ
เฮ้ย
ได้ครับใช่
พวกผมซื้อฟอยล์ไปใช่ป่ะเนี่ย
อ่าสุ่มได้ครับ
สุ่มได้เหรอ
โอ้ยใบนี้ไม่สุ่มของกล่องด้วยเหรอคุณรู้เลย
ชาร์จหนึ่ง
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ดิผม
ครั้งนี้แล้วพี่แจกใช่ป่ะ
ครับ ได้
ได้เกียรติได้ไลท์อืม
ผม
แย่สิ
จะตีแล้วครับ
อ๋อ พี่แจกผู้เข้าแข่งขัน
ทำมาเลย
ตีกลาง
ไหลดาโกเนจี้
มาอีกแล้วมึงเยอะจริงเว้ย
เพิ่มเป็นเจ็ดพันแล้วก็ได้เคาน์เตอร์แท็ก
เอาเอากลับเอากลับผมมีเคาน์เตอร์ด้วยชิบหายแล้วมึง
ผ่านเลยครับ
ไอ้เต้มึงมีกี่ใบวะเคาน์เตอร์ในที่มึงเนี่ย
รอ อืม แบบนี้ช็อสรอคอไปช่องซ้าย คอไปช่องขวา ตีแล้วนะ
ครับ
สามคลิ
รับครับ
สองคลิ
เฮ้ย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 ใจเย็นเว้ย
โอ้ย
เอ้ยนี่
สามคลิ
เอ้ย
ได้
ตาย
เก็บไว้ด้วยโอ้ย
อ้าว ตบมือกันหน่อยรวดเร็วครับ หมุนกล้องของพี่หน่อยดิ อ้าว เราได้แชมป์แล้วนะครับ แชมป์คือเตเตครับ นี่เลย
โอ้
เตเต นี่ครับ สมแล้วครับที่เป็นแชมป์เมื่อกี้มึงช่วยพี่แยก แยกลิงก์ไปอ่าแยก
อุ้ย
VPT 0 8ขีดหนึ่งพี่ไปตั้นหนึ่ง
ภาษีดี
อ่าย้ำนะครับ ใครที่จะซื้อพี่นะครับ อุดหนุนพี่ก็ใต้คลิปมีลิงก์นะครับ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok แล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนช่วงนี้นะครับ
ปวดแล้วก็หมุน
พี่ไลฟ์ไลฟ์ของอ่า Shopee พี่มีไลฟ์นะครับ เที่ยงถึงบ่ายสองนะครับเฮ้ยเที่ยงถึงบ่ายแล้วก็สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งลดครึ่งราคาเลยนะครับ เรามาดูผู้แพ้กันหน่อยเรียกผู้รองแชมป์
เห็นละสองสองยิงปุ๊บสี่ไม้ตายใส่ปุ๊บตายพอดี
เฮ้ย พระผม
ครับ
มันรวดเร็วจังเลยอะนี่พี่ต้องแกล้งคุยถ่วงเวลาไม่ได้สี่นาทีเสร็จเจ็ดเข้วดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะแข่งแวนวีต่อนะอ่าบ๊ายบายหน่อยพ่อผม
บ๊ายบายครับ